สวัสดีครับ T-Sport Channel ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสด วันนี้เป็นเกมที่ สามอ่าวสเตเดียม พี ที ประจวบ เอฟ ซี เปิดบ้านเจอกับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด
เจ้าถิ่นอันดับ สิบเอ็ด นะครับ ส่วนทีมเยือนกิเลนผยอง เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดอันดับ เจ็ด ครับเอาละครับเราไปดูผังการเล่นของทั้งสองฝั่งนะครับ เจ้าถิ่นครับ พี ที ประจวบวันนี้ครับ ห้า สาม สอง นะครับ ส่วนทีมเยือนครับ เอส จี เมืองทองยูไนเต็ดวันนี้มา สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ตามสไตล์มาริโอยูรอฟสกี้นะครับ
และผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันนะครับเป็นทีมเยือน เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเขี่ยบอลเริ่มเกมก่อนนะครับน่าสนใจว่าวันนี้เกมจะเป็นอย่างไรแล้วเริ่มเกมมาตัดบอลได้จะไขว้ย้อนกลับมาแล้วกดลูกนี้โอ้โหติดเซฟครับโอกาสแรกเป็นของประจวบครับ
ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับดูครับจังหวะฝากบอลของรัชพลครับแล้วดีดส้นมาโดยอนาวินครับแปด้วยขวาตรงนี้มันไม่ออกซ้ายออกขวาแล้วครับติดขาของสมพรยศแล้วออกหลังไปครับ
วันนี้คู่เซนเตอร์ฮาฟนี่ใช้สราวุธกัลยาณบัณฑิตเล่นกับสลิงคานพรหมสุภะแล้วเล่นสั้นมาครับสุพรปีนักกาตาโพเปิดเข้ามาแล้วโค้งลูกนี้ข้ามคานครับโอ้มีโอกาสตอบโต้เหมือนกันครับสำหรับเมืองทอง แล้วลูกนี้ลุยขึ้นมาวงศกรแล้วซาโดมิซเยปั่นลูกนี้ครับโอ้โหโอกาสแรกแต่ว่าณัฐพงษ์ขจรมาลีครับยังพุ่งปัดออกหลังไปได้
แม่จังหวะที่ทะลุไปในกรอบเขตโทษของวงศกรชัยกุลเทวินครับแล้วฝากให้มิสเยฟจับแล้วกลับตัว สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับยิงตรงนี้น้ำหนักอาจจะเบาไปนิดนึงครับแต่ทิศทางใช้ได้ณัฐพงศ์ก็ต้องพุ่งปัดทิ้งออกไปเอาปลอดภัยแล้วครับ
เล่นสั้นมาทางซ้ายชุติพลทองแท้ยิงเข้าไปยังติดบล็อกครับ แล้วในกรอบเพียบเลย ชุติพลปั่นไปเสาสองแล้วโค้งลูกนี้ชนเสาครับโอ้โหการมงของวิลเลนโมต้าครับแต่ว่ายังไม่เป็นประตูขึ้นนำครับ
ทีเด็ดเลยครับไม่ล้ำหน้านะครับตรงนี้แล้วลอยเหนือ โอ้ผู้เล่นของ เอส จี เมืองทองครับวิลเลนโมต้าแล้วมงเนี่ยตามสูตรเลยครับกดลงพื้นบอลชนเสาออกหลังไปครับน่าเสียดายครับพีทีประจวบไม่ได้ประตูขึ้นนำ
แต่ว่าเกมนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวต้องดูแล้วเปิดเข้ามาแล้วโอ้แล้วลูกนี้ครับโอ้โหยังสวยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับยานโต้บาสนาครับวอลเล่ด้วยขวาเข้าไปยังสุดสวยเลยครับ
โอ้โหแล้วเพิ่งบอกแมปแมปครับว่าอานาวินจะไหวหรือไม่ไหวครับ แกเปิดแอสซิสต์โชว์ผู้บรรยายเลยครับ โอ้แล้วคนนี้ยิงนี่กองหลังหรือกองหน้าครับยันโตบัสนาครับ ดูทีครับจังหวะเตะมุมมาแล้วเปิดตรงนี้แม่นมากครับแล้วบัสนาแปรตรงนี้โอ้โห บอลเสียบตะข่ายแบบที่สมพรยศเองก็ได้แต่ผวาไปดูเลยครับวันนี้นี่ คนเดียวเลยครับในเกมรุก
มาครับลุ้นประตูตีเสมอจากฟรีคิกมีซาเยเปิดเข้าไปโอ้โหแล้วลูกนี้ครับณัฐพงษ์ขจรมาลีเนี่ยออกมาไม่ถึงบอลคือคว้าคว้าลมครับแต่ว่าสุดท้ายบอลไม่ตรงกรอบออกหลังไป วงศกรให้กับมีซาเยฟจะยกให้กับวัฒนากรก็ไม่ผ่านครับโดนอ่านได้แล้วเปิดลูกนี้เอาแล้วผู้ตัดสินว่าไงครับแล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหโอกาสของวัฒนากรสวัสดิ์ละครครับ
ลูกเคลียร์ของแนวรับประจวบเลยครับวัฒนากรแต่ว่าบอลด้วยซ้ายของแกเนี่ยมัน ผ่านหน้าปากประตูไปออกเลยครับ
แล้วผู้ตัดสินครับคุณนทีชูสุวรรณเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกไปเลยครับเป็นเจ้าทีมพีทีประจวบ เอฟ ซี นะครับออกนำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ แล้วผู้ตัดสินคุณนทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดเริ่มเกมในครึ่งเวลาหลัง วิรเทพป้อมพันธ์ ชัดมงคลทองคีรีครับมาที่สุพรปีนักกาตะโพยิงลูกเดียว นี่เป็นเครื่องหมายการค้าเลยครับแต่ว่าจังหวะนี้หลุดกรอบออกไปครับ
โอ้โหนี่ครับ เมื่อสักครู่เราบอกว่าโค้ชโอคุยอะไรกับเขาหรือเปล่านี่แหละครับลูกแบบนี้ที่เราเห็นมาตลอดในช่วงหลังครับสุพร
บอลย้อนกลับมาบุญทวีลงมาแล้วดันเลในกรอบกระต้นย้อนมาวิรเทพปั่นลูกนี้ติดยันโตบาสนาแล้วล้มไปผู้สินไม่ว่าอะไรครับเกมเดินต่อแล้วกดลูกนี้ยังเซฟได้ครับโอ้โหคือจังหวะของดันเลครับสุดท้ายต้องชมณัฐพงษ์ขจรมาลีเลยครับ ต้องเอาตัวรอดครับแล้วเปิดเข้ากลางมาเก็บบอลได้ครับมีซาเยฟ ซาดอมีซาเยฟไหลกลับมา แล้วมาที่กรวิทย์ทสายิงลูกนี้ฉลับโอ้โหยังตรงตัวของณัฐพงษ์ขจรมาลีครับ
อืมเอาละครับชักมีช่องมีฉากได้ลองส่องไกลบ้างครับ เอส จี เมืองทองบอลจากสารัชกัญญาโรจน์ครับแล้วดูกรวิทย์ด้วยขวาบอลตกพื้นหนึ่งจังหวะแต่ว่าตำแหน่งดีครับณัฐพงศ์ รับเอาไว้ได้มีขลุกขลักนิดหน่อย
เอาครับ แล้วดูบอลทางซ้ายของเอียนรัมซี่ยิงลูกนี้โอ้โหดูครับ คือบอลเนี่ยมันไซด์แต่ว่าไซด์ออกจากประตูครับ
จับด้วยซ้ายแล้วใส่ด้วยซ้ายข้างถนัดเลยครับแต่บอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้โหแต่ว่าถือว่าได้ลองยิงตรงนี้เนี่ยให้ตั้งป้อมสักทีสองทีนี่อาจจะเป็นเรื่องได้ครับ เอส จี เมืองทอง
แล้วจะพลิ้วหนีเอานะครับสารัชกัญญาโรจน์ทางซ้ายมีสุพรขอบอลแต่ว่าติดคนเดิมครับยันโตบาสนาแล้วเปิดยาวๆมา มีวิเลนโมต้าดวลกับสราวุธเอาชนะด้วยครับวิเลนโมต้าสับทีหนึ่งแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหคือเพื่อนวิ่งเติมขึ้นมาเลยครับ
จังหวะที่สิริพงษ์หวังกุลาครับเติมมาเนี่ยวิลเลมโมต้าไม่ได้หมอเลยครับสับแล้วขอลองเองครับแต่ว่าบอลมันไม่ตรงกรอบเลยครับลูกนี้ไต่หลังเท้าออกไปน่าผิดหวังเลยครับ
เล่นกับบุญทวีครับวีระเทพเข้ากลางกรวิทยสาไหลมาช่องนี้มีซาเยฟเปิดเข้าไป แล้วบอลทางซ้ายครับสุพรไหลมาแล้วหลอกทีหนึ่งกดด้วยขวาลูกนี้บอลไม่ตรงกรอบแล้วครับโอ้โหคือหลอกจังหวะแรกไปแล้วครับสารัชกัญญาโรจน์ครับ
ทำได้ดีมากครับบอลชุดนี้ของ เอส จี เมืองทองแต่จังหวะสุดท้ายของสหรัฐเนี่ย ปั๊มหลอกมาแล้วมองด้วยนะครับแล้วยิงหนีมาสามคนเนี่ยบอลมันโอ้โห หลุดกรอบไว้น่าเสียดายเลยครับ
ยังเป็นบอลของเมืองทอง วีระเทพป้อมพันธ์หลบซีเกตวีระเทพแต่งเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้บอลโอ้ต้องดูว่าฉลับหรือเปล่าครับโอ้โหมีโอกาสหาจังหวะจบด้วยตัวเองครับวีระเทพ
ดูครับหลบมาสองมาสามตรงนี้ล็อกเข้าขวา แล้วยิงตรงนี้เนี่ยโอ้โหบอลถ้าติดฉลับนี้ได้เตะมุมเอาแล้วครับ
โอ้โหดูครับมีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วครับอาครับเป็นสารักัญญโรจน์ครับโอ้แล้วขึ้นมาด้วยครับสมพรยศเอาแล้วครับ สหรัฐเปิดลูกเนี้ยไม่ขึ้นครับโดนเคลียร์ทิ้งออกมา แล้วผู้ตัดสินครับคุณนทีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับพีทีประจวบชนะ เอสซีจี เมืองทองไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ